สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Ungdakice ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ Namba shabu บรรทัดทองนะคะ วันนี้นะคะเราไม่ได้ มารับประทาน Namba shabu ที่เป็นบุฟเฟ่ต์อย่างเดียวนะคะ เรามีการจับของขวัญปีใหม่ด้วย เดี๋ยวเรามาพบกับสมาชิกที่มาจับของขวัญกันแต่เดี๋ยว เรามาดูร้าน Namba สองพันยี่สิบสี่ กันว่าเป็นยังไง วันนี้นะคะ ทุกคนเราก็จองมานะคะ ไม่ได้นะคะ ตอนที่เราจองนะคะ คลิปแอป คิว คิว เนี่ย มันยังไม่เปิดแล้วเราก็จองนะคะเจ็ดคนนะคะ เขาบอกว่ารอสี่สิบห้าทีถึงหนึ่งชั่วโมงก็เหมือนเดิมนะคะ ทุกคนแต่วันนี้นะคะ Ungdakice นะคะ จะมารับประทานในราคา สามเก้าเก้า เป็นพรีเมียมบุฟเฟ่นะคะ ทุกคนอยากทานเนื้อคารูบิเนื้อใบพายออสเตรเลียนะคะ ทุกคนแซ่บหลายแซ่บหลายแต่จริงๆก็อยากกินเนื้อลายมันออสเตรเลียนะคะ ซึ่งมันก็รวมอยู่ในเซตสามเก้าเก้า ที่เราจะกินแล้วนั่นเอง แล้วเซตสามเก้าเก้า ก็มีกุ้งแม่น้ำด้วยค่ะ บรรทัดทองวันนี้นะคะ ทุกคนมีข้าวเหนียวมะม่วงแม่จิ๋มนะคะ ทุกคนมีเสียแล้วก็เอเวซุกี้ตั้งใจจุ่มวันนี้ปิดซะงั้น
ไม่ถูกไม่ถูก ไม่ถูกอยู่ไม่เฉย
นี่นะคะของขวัญนะคะ ที่เรามาจับนะคะ ทุกคน
เดี๋ยวก็ทีละอันชนทีละอัน
โอเค
ตัดนะไปตัดเอานะ
อันนี้ค่ะอันนี้ของบิ๊กบอสเรานะคะ อันนี้ของพี่ไว้นะคะ อันนี้ของพี่แบ๊กเอ้ยไม่ใช่อันนี้ของพี่ปานะคะอันนี้ของโห
เอาเลย ลุ้น
พี่ปาถอดเหล็กแล้วนะคะ ทุกคน อัปเดต บรรยากาศก็เหมือนเดิมนะคะ ทุกคนแล้วก็มาตักอาหารนะคะ ทุกคน
แต่ที่จริงต้องเอาไปแค่ถาดเดียวมั้งไม่งั้นจะเต็ม
ทำอะไรคะคู่หู
สวดให้ทั้งคู่เลย
เออคู่หู โอ้โห
สั่งมาสองรส ออกมาแล้ว
แกเนื้อไหนดี คารูบิ
ไปอยู่กระเทียมหมด ชีสก็กระเทียมนั่นชีสเอาอีกไหมคะ
นี่ไง ดื้อมากคารูบิดื้อคารูบิ ช่วย เออ
แค่เดียว
อร่อย อร่อยค่ะทุกคนอันนี้อร่อย เนื้อนะคะ ไม่เหนียวเลยนะคะ ไม่เหนียวเลยอ่ะ
หมู
หมู
หมูหมดเลย
หมูบาง ฉลากก็อยากจับค่ะ กินก็อยากกินค่ะ
สนไปหมด
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
หมวยนั่งก่อนเอาที่โ
วันนี้เราจะมากินเนื้อกับพี่โอ๊ตนะคะ น่ากินมากค่ะทุกคน
ไม่มีผักใบเขียวเป็นยี่ห้ออื่น
ใช่ ไม่เหนียว
หาว่าเนี่ยติด
ต้องแกะเลย
เอายังเอายังเอายัง
เหมือนนายรู้เลย รู้ไหมคะ
ไม่รู้หรอกจะรู้ได้ไง
ไม่ไม่ได้ทำนะ
หนูแกะให้ จริงเลย
ต้องยุ่งกับฉัน
หนูแกะให้
พี่มา
พี่ปลา เดี๋ยววะ
ไหนวะ
นี่
ของหายอ่ะถ่ายรูปเป็น
ถ่ายรูป
โอเค อันนี้เป็นหมา
กินกันดี
เดี๋ยวไปหนึ่งนมนัว
แกะที่นู่นเหรอหนึ่งคน ไม่ไหวแล้ว
ตรัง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 
ห้าห้าสิบเรามาเยอะพี่โอ๊ต
อะไร
ฮะ
นาย
เออ
ไหนวะ
น้องใครกรีดใครกรีดใครกรีดเมื่อกี้
แล้วยังไงอะต่อไปยังไง
เอาแล้ว
แล้วอย่างเงี้ย
ก็พี่แองไงอาวุโส
ได้
อาวุโสโอเค
แล้วเธอจะไม่เสียใจเลย
เอากล่องคืนไหมคะ เห็นบอกเอากล่องคืน เดี๋ยวนี้เป็นวิดีโอ
ตกลง ไหนสองคนมันเอามาแลกกันยังไงนะ
ใช่
ไปหาว่าหนูอะไรอะไร
มาเธอลากฉันไม่ไว้ใจ
อร่อยป่ะพี่โอ๊ต
นี่นะ
อ่าแพ้ แต่ว่าได้ของตัวเองนะ
เออได้แล้วได้ หมอมาก
อันไหนอันนี้เหรอ
หมอมากให้ไหนหมอบให้ไหนหมอบเรามอบกันเป็นเนาะ
เอ๊ะ
ได้ โอเค หมอมากหมอมาก ตกใจ
หมวยเนี่ยหมวยเนี่ย หมวยได้
ขอให้ได้ขอให้โดน
หมวยเนี่ย
พี่
เหมือนเอามาแลกกันเลยเธอ
ก็หมอ
เร็ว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  ต้องรอไหน เอาเอาให้พี่แอร์ถ่าย
ของขวัญให้ตัวเอง
ให้หมวยถ่ายให้ปลาถ่ายก็ได้เอามา
ได้ได้ของ
กล้องมา
ระวังระวังระวัง
ตัวเอง
มันใคร
นี่ค่ะ เหลือของพี่เอ
พี่แอร์แน่แกะเลยแม่เนี่ย
ยังไม่ได้ไปแกะของเขาของใคร
ใครพี่แอร์
นี่เขามีรางเขามีราง
เดี๋ยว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 แล้วไอ้หมวยได้ถ่าย
ก็นี่ไง
ยังค่ะยังไม่ได้จับอ้าว
นี่ไงหมวยของไม่ได้
อ้าว
เหลืออันเดียวสุดท้าย
อ้าวหมวยแล้ว เป็นของใครแล้ว
ใช่แล้วใครได้อ้าวหมวยก็ต้องได้ของหมวยดิถ้างั้น
เออ
เออไม่หมวยได้ได้ซ้ำตัวเองอ่ะ
ไม่ได้
ต้องแลกกันแล้วล่ะ อ้าวใช่ไหมเพราะข้อตกลงคือซ้ำตัวเองไม่ได้
ใช่
ถ้าอันนี้เป็นของหมวยอ่ะก็ต้องก็ต้อง
จับใหม่
ไม่มันเหลือ
จับแลก
จับใหม่เออ
แค่สองคนแล้ว
มันเหลือ
มันเหลือแค่
ไง
แค่สองคนไงถูกป่ะ
สองคน หรือจับใหม่
อ่ะใช่ไหมใช่ของตัวเองไหมเพราะว่า
ใช่
ใช่
กติกาคือ
ก็ใช่ก็เหลือของหมวยคนเดียวใช่
ใช่ดิถ้าไม่ใช่แปลว่ากูทำผิด
ต้องแลกกัน
มันก็ต้องแลกกันละกติกาคือเป็นเช่นนั้น
หมวยแกชอบแน่
เอาวะอยู่ไหนวะ
อยู่นี่
โอเค ถึงเวลาต้องแลกกันนะคะทุกคน เมื่อดวงมันเป็นแบบนี้
เออใช่อยู่นี่พี่
ไม่เป็นไรเนาะ
แต่จริงๆนะคิดว่าเนี่ยเขาบอกอยากได้ของเราก็ได้ของเราจริงๆแต่ว่ามันต้องสลับเนาะ
ซึ่งเธอก็รู้
อ่ะ
แปะรูปด้วย
ไม่เหนียวนะ
ไอดาทำ
อ่ะให้หมวยมอบให้ เอาหมวยข้ามมาเธอข้ามมา
โอเค
พี่แอร์ต้องมอบให้หมวยเกี้ยดิ
แน่นมากครับตรงกลาง
พี่แอร์ต้องมอบให้หมวยเกี้ย
โอเคค่ะ ได้
มามา
เห็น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 
ไม่ได้ตกหม้อไม่ได้ตกหม้อวะ จะไม่แกะ A B C D Y Z
ปากอะไร
เบาๆ ติดหลายชั้น
ของเราแกะง่ายมากเลยนะของเราอ่ะ
แกะเสร็จไอ้ปลาก็เอา นั่นมาใส่ถังขยะ คนที่หนึ่ง
ไปที่ ขี่รถมาไหม
แตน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 พร้อมยัง
แยกตาใต้ตาหรือในตา
คนต่อไปที่แกะคือตา
มันคือ มันคือ
ดำ
อะไร
ดำแดง
กระเป๋า อยากจะขำ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันแกะก่อนแล้วค่อยว่ากัน
นี่นะคะกระเป๋าอเนลโลนะคะทุกคน
ต่อไปมาได้นะคะเหมือนกันแรกของขวัญกันเลยนะคะสองคนนี้นะคะ
มากันเป็นคู่
อ๋อนี่ไงได้แลกคู่กันตอนสุดท้ายเลยต้องแลกกัน
ใช่ใช่ใช่
มาเป็นคู่
พี่แอนนี่แม่นมาก
เออใส่ว่าเชื่อป่ะแบบว่า คือทำให้ไอ้ สั่งไปหยิบสีมาเบียร์สีส้มส้มหมดต้องได้แน่
อร่อยจริงเปล่าพี่โอ๊ต หรือว่าเนื้อมันนุ่มนะ
แต่ถ้ารอนาน ถ้ารอนานก็อาจจะเดี๋ยวเวลาหน่อย
ใช่
นุ่ม
ไว้ส่งเนื้อไหม
ถ้าราคานี้นะ
ใช่ราคานี้แบบดีเลยอะ
ดี
ๆออกแล้ว โอ้ย
เนื้อดีกว่าคูบา
อะไรอะ
เปล่า
ลองชมว่า
อันนี้เอ่อเม็ด ออสเตรีย
เวียดนามเวียดนาม
ออสเตรียนะคะ
เมดเหมือนเวียดนาม
น่าธรรมดา
มากลางของลูก
แล้วของลูกสาวอะคะ เห็นแล้วเหรอ
แล้ว
อะไรอ่ะ
อะไรล่ะ
อะไร
อะไรอ่ะ จะบอกว่าหมอน
ไม่ใช่
ไม่รู้
น่ารัก
ต้องเปิดเผยให้ชาวบ้านรู้เดี๋ยวก่อน
สรุปมาแล้ว เท่าไหร่ครับ
อะไรอ่ะ
ไม่รออยู่แล้ว
ทำไมชอบ
อันนี้ไม่เหมือนที่บอก
อะไรวะ
มันก็นี่หมด
อะไร
ใช้ได้เหมาะมากบอกเลยเอาเอามาก่อน
เอาพักที่เหมา
น่ารักปะล่ะ
พาไปเที่ยวญี่ปุ่น
คอลเลกชันนี้ฮิตนะเออ
พรุ่งนี้ใช้ไปเลยดีไหม
อันนี้
ไหนก็ใส่สีชมพูเธอก็สะพายไปนี้
ราคายังติดอยู่เลยอ่ะ
ราคายังอยู่เลยนะ ขอบคุณนะคะ
ดีกว่าคูบาแต่ว่า
น่ารักออก ขำแตก
อ่าคนถัดไป
อันนี้
คน
สามร้อย
คนถัดไป
ต่อไป
เก้านี่เหมือนกัน
ก็ไปไหนวะ ทำไปผิดเนื้อหาย
อะไรอ่ะ อะไรเนี่ย
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยจริงๆฮะ
เต้นหน้าดูเลย
อุ้ยเป็นกล่องสี่เหลี่ยม ห่อเองด้วย
ถ้าวงกลมก็น่าจะเป็น
บอกแล้ว
ถ้าวงกลมก็แน่นอนเลยคุกกี้อาร์เซนอล
เออ
ไม่บอกเขานี่ไปแล้วห้ามเอาคนที่เด็ดขาด
ใช่ ห่อเองด้วยห่อเองด้วย แก้วนี้ดีมากเลยนะคะกันไฟไหม้ด้วย
กันไป
เลือกเองกับมือ
ไอ้ดาวเนี่ย
เลือกเองกับมือจะไม่ได้ได้ยังไง เลือกเองกับมือสีนี้ฉันก็เลือก
ไม่รู้ว่าแย่
คอลเลกชันใหม่ หนูเลือกเอง
เลยนะเออ
เอาเธอเอาหมูไหม
เลือกเองกับมือ สีนี้ผู้หญิงจะใช้ได้ไหมตอนซื้อก็ผู้หญิงจับทั้งหมดเลยนะคะทุกคนขอบคุณมาก มีประกันนะคะหนึ่งปีนะคะทุกคนไฟไหม้อันนี้ยังอยู่ค่ะเลือกเองกับมือเนาะ
แต่อันนี้พูดจริงเนี่ยกันไฟไหม้
จริง จริงพี่โอ๊ตไม่ได้ดูเดี๋ยวดูส่งคลิปให้
ใครจะเอาแก้วไปอยู่ใกล้ๆไฟ
เอออย่าเลยหนูไงร้อนเหมือนไฟตอนนี้ก็ร้อนแล้วนะคะทุกคน เลือกเองกับมือเนาะ จะไม่จะไม่เหมาะกับเธอได้ยังไง
ใช่
อืม
ตื่นเต้นแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ
อืม กินตามข้าวถูก
ฉีกเออง่าย มัน
ทุกคนกิน
ง่ายแกะเลยเออ
แก่ยากแก่เย็น
นะผมก็รู้แล้ว
คือ อะไรอ่ะ ใส่ถุง กระเป๋ามาใบที่สามใบที่สี่
หมวยแกะแล้วเนี่ยแกะแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ ใช่ ของพี่ก็โอชอบ
<laughs>
ไว้ไม่เอาไปใส่กัน
ไปเร็ว น่ารัก โอ้โห เหมาะมาก
นี่ถ้าพี่ได้ผมต้องคิดหนึ่งจะใส่ตรงไหนดีวะ
ตั้งแต่เป็นเมืองนอกไง
ก็ดู
น่ารัก เหมาะกับเธอเห็นมาเลยได้เลย
ถ้าแบบนี้พี่จะไม่ค่อยชอบ
มาแล้ว แม็กให้กินแม็กยัง
แรงมาก
แม็กแม็กกระดาษห่อก็มาจากเมืองนอกแล้วเนี่ยไม่ใช่แม็กเมืองไทยเนี่ย
อ่ะส้มโอเดาถูกด้วย
แพนโดล่า
เฮ้ยหล่น ส้มโอเดาถูก แต่หนูบอกว่านายอยากได้ไม่น่าใช่กำไรอ่ะ นายใส่กำไรด้วยเหรอ
ไม่ตอนแรกซื้อมาเขาก็เป็นกังวลว่า
ดูก่อนดินาย คุณไม่รู้เลย นายยังไม่เห็นเหรอคะ
เห็นซื้อมาด้วยกันนะมาจากเมืองนอกไม่ใช่ของเมืองไทยนะ
เออ เหมาะกับเพื่อนมาก
ไม่ตรงเครื่องประดับตรงกลมๆตรงชามมันอ่ะมีมีที่กด มีที่แกะ ไอ้เหมยชอบบอกว่าฉันว่าต้องชอบแน่ฉันเดาเอา
ทำไมเธอเดาถูกอ่ะ
ดีเลยเห็นป่ะถ้าเกิดว่าหมวยมันใหญ่ไปหมวยก็ไปซื้อชามมาใส่เองนะแต่ชามโคตรแพงเลย เลย
น่ารัก
ไม่ตอนแรกอ่ะตอนแรกซื้อมาไง
พิธีการจับ
พี่แอร์เขาก็เป็นกังวลว่าข้อมือมันจะใส่ได้ไหม
ส้มโอมันก็ใส่ใส่ได้ด้วย
ตอนแรก ตอนแรกเขาบอก
วันนั้นเจอวัน
แล้ว
ตอนแรกเขาบอก
นั้นเจอเว้ย
ตอนแรกเขาบอกพี่อะใส่ไม่ได้
เฮ้ยข้อมือโคตรใหญ่ แต่
วิ
ได้เนอะ
เออเขาบอกตอนแรกเขาบอกพี่อะใส่ไม่ได้พี่เลยบอกว่านั้นพี่ลองกระโปรงพี่ใส่ได้ถ้าพี่ใส่ได้คนอื่นใส่ได้หมดไม่ใช่ดาคนเดียวที่จะใส่ไม่ได้
เออ โอเค
เอาไม่รู้พูดถึงอะมันพอ
ไม่เนี่ยจะกินได้หรอ
โอเค คือวันนี้เรากินเนื้อได้แบบถูกใจมากเลยนะคะทุกคน เลิศอร่อยปังปุริเย่ happy มากค่ะ
ของขวัญก็ถูกใจ
ถูกใจค่ะ
เลือกมาเองกับมือ
ใช่เลือกมาเองกับมือ ใช่ป่ะ จะไม่ชอบได้ไง
ถ้าคนอื่นเลือกจะไม่ถูกใจอยู่มาล่ะ
ใช่ ถูกต้อง
ปกติไม่เป็น นี่คืออะไรครับ Slurpee ครับ Slurpee
เย้ โอเค ใครสั่งต่อโกแน่เลย
อ้าว อันนี้น่ากลัวหายหลายอย่าง
ล้มล้มอ่ะข้างบนบนก่อนล้ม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 
อันนี้หมายถึงแล้วจิ้มแล้วชนกันอีกใช่ไหม เอาจิ้มมาชนกันแล้วจิ้มก่อนนะเขาบอกให้จิ้ม
ความจริง เลือกเลือกใส่เลือกสีตามชอบใจ
หนึ่งสองสาม เย้ กินได้เลยจ้า
กินติมกินติม
อ๋อ
อะไรชาไทย กินแล้ว
มันเป็นอยู่ในบิงซูอะไรอย่างเงี้ยพอมันอยู่ในขนมปังแล้วมันตลก
อร่อยปะ
พอมันหวานมากแล้วมันไม่ไม่เย็นมันจะ
มันเลยทำแม่งทำแม่ง อร่อยไหมคะ
ฟันอ่ะ